สบายดีทุกคน ผมบ่เห็นหัวเลย ผมบ่ได้หวี กินข้าวทุกคน ไข่ลูก กินไข่ลูก กินข้าวกับไข่ลูก จ้ำเกลือละล่ะ ไข่ลูก โอ้ โตดำเลย จ้ำเกลือก็แซ่บแล้ว ไข่ลูกทุกคน มันออกยังบ่หมดหั่นล่ะ บ่มีหยังหลาย มีแต่ไก่กับไข่ มีแต่ไข่ ไข่ลูก จ้ำเกลือ กินกับข้าว เอาทุกคนเนาะ ยามเช้าๆ ทุกคน ตั้งกล้องบ่เห็นฮอดหัว ไข่ลูกแปลว่าเป็นขนแหน่น้อยหนึ่งเนาะ แฮงคักเพิ่นว่า จะดอนก็มี อันสิแม่นไก่ดอน ไก่ดอนไก่ขามออกมาหมด คน ไข่ลูกออกมา หมดก้อยแจ่ว จ้ำเกลือเลย แซ่บคือเก่า กินข้าว จกข้าวอีกกัน โอ้ แซ่บครับ ตัวยังอ่อน <coughs> แค่เหลือง ไข่หยัง ไข่ด้านมันบอก เป็นตัวไก่นั่นน่ะ แต่มันบ่ออก แม่มันโตนปาดเลย มันต้มมันผลัดเป็นลูก หกหน่วยทุกคน เป็นขนอยู่เลย พอดีมัน เป็นขนอยู่ มันต้องมีผักมีหยัง บ่มีผักกะแซ่บคือเก่า คนมัก <laughs> จกข้าวอีกก่อน <coughs> ของมักบ่มีผักกะแซ่บ ดอนตัวนี้ ไข่ขาว ของมัก ของแซ่บขึ้นกับผู้มักทุกคน บ่ต้องยากก้อยแจ่ว กินแบบง่ายๆเลย จ้ำเกลือกินโลด ก้อยแจ่วเสียเวลา ยากแฮง ทางนอกแดดขนาดทุกคน อ้าว โตคักเลย <coughs> มันได้จ้ำแจ่ว แฮงคือสิมันคัก โตไก่น้อย ไข่ลูก ยังน้อยอยู่คน อันนี้เขาว่าไข่ลูกนะทุกคน คักทุกคน ผู้ใดบ่เคยกินลองเบิ่งเด้อ แซ่บทุกคน ไข่ลูก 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 ผู้ใดบ่เคยกินละลองเลย บอกว่าแซ่บหลาย โอเคทุกคน ฮอดนี่กะอิ่มละทุกคน